ครับผมนายปัญญา ชีวรีเกษตรกรหมู่ที่ 10 ตำบลโคกสีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นปีนี้ได้เฮ็ด นาแห้งสลับเปียกนาแห้งแกล้งข้าว คือทดลองเบิ่งว่ามันสิดีส่ำใด แต่ว่ามาลองเบิ่งแล้วรู้สึกว่าได้ผลดีเกินคาด ปีนี้ครับข้าวก็บ่ล้ม
พื้นที่นาเป็นไงของพ่อพื้นที่นา
ข้าวก็บ่เกิดโรค พื้นที่นาก็ เกี่ยวก็ง่ายสม่ำเสมอกันดี มันเม็ดนี่โอ้ยได้มากแล้วครับปีนี้ รู้สึกว่า พอสมควร ครับ ข้าวเม็ดสวยพอสมควร
ข้าวเราไม่ล้มเลยเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวไปดูเนาะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้าวจะล้มไหม
ครับ
นะครับ พื้นที่ทั้งหมด5 ไร่นะครับข้าวไม่ล้มเลย พ่อไหนดูให้ดูเราแตกระแหงหน่อย
นี่ครับนี่มันแตกระแหงเลย น้ำมันอยู่ทางล่างครับ ประหยัดน้ำพร้อม เมล็ดสวยดีนะครับปีนี้ ออกมาคุณภาพเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์ได้ ครับ เม็ดสวยดี